ฟันธรรมชาติของคนเราเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะดูแลแล้วก็ใส่ใจกับมันนะคะไม่จำเป็นจะต้องรอให้มีปัญหาถึงจะเข้ามาแก้ไข การดูแลรักษารากฟันเทียมเนี่ยเหมือนกับการดูแลรักษาฟันธรรมชาติ มากๆเลยค่ะวิธีการก็คือแปรงฟันให้ทั่วถึงอย่างสม่ำเสมอใช้ไหมขัดฟันขัดฟันทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งน้ำยาบ้วนปากอาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ทุกวันนะคะโดยเฉพาะน้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่อยากให้ใช้บ่อยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเวลาการกัดการเคี้ยวเนี่ยค่ะรากฟันเทียมสามารถกัดเคี้ยวได้เหมือนฟันธรรมชาติเลยมีข้อจำกัด1ข้อนะคะในรากฟันเทียมฟันหน้านะคะหมออาจจะแนะนำให้งดกัดหรือว่าเลี่ยงการกัดตรงๆกับรากฟันเทียมในฟันหน้านะคะเนื่องจากว่าตำแหน่งของรากฟันเทียมฟันหน้าเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้เหมาะสมกับการใช้กัดอาหารสักเท่าไหร่นะคะเพื่ออายุการใช้งานที่ยืนยาวขึ้นนะคะอาจจะต้องระวังตรงนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยการดูแลก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปกว่าฟันธรรมชาตินะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องใส่ใจนะคะก็คือการเข้ามาตรวจเช็คสภาพของรากฟันเทียมเนี่ยอย่างเป็นประจำทุกๆ6เดือนตามนัดของทันตแพทย์เนื่องจากว่ารากฟันเทียมเนี่ยมันประกอบด้วย3ส่วนนะคะอย่างที่ได้พูดไปนะคะฉะนั้นเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันเริ่มมีปัญหาเนี่ยถ้าเราได้แก้ไข ล่วงหน้าแก้ไขได้เร็วที่สุดนะคะโอกาสที่มันจะสูญเสียมากขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะคะเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่ารากฟันเทียมของเราเนี่ยกัดเคี้ยวได้ไม่เหมือนเดิมหรือว่ารู้สึกว่ามันมีการขยับของครอบฟันหรือของรากฟันเทียมนะคะแนะนำให้รีบกลับมาให้ทันตแพทย์ตรวจเช็คนะคะเพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดคำถามที่พบบ่อยมากๆก็คือทำรากเทียมไปแล้วเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ จะต้องเล่าให้ฟังว่าปกติฟันเราเนี่ยก็มี2ชุดเนาะมีฟันน้ำนมกับฟันแท้นะคะรากฟันเทียมเนี่ยก็เหมือนเป็นฟันชุดที่3สำหรับคนไข้ที่สูญเสียฟันแท้ไปการใช้งานเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา ถ้าเราดูแลรักษาได้ดี กัดเคี้ยวได้ดี มาตรวจตามนัดเสมอๆ การใช้งานก็ใช้งานได้นาน ความเสียหายหรืออายุการใช้งานเนี่ยก็ประกอบด้วย3ส่วน มันก็เสียหายได้ใน3บริเวณ 1 ก็คือในกรณีที่ครอบแตกครอบหักครอบบนรากฟันเทียมแตกหัก เราก็สามารถเปลี่ยนตัวครอบฟัน หรือว่าเปลี่ยนตัววัสดุที่ใช้ทำครอบฟันด้านบนได้ โดยที่ไม่ต้องรื้อรากฟันเทียมออกนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในส่วนที่2ก็คือส่วนข้อต่อหรือว่า abutment เราก็สามารถเปลี่ยนตัวสกรูที่ใช้ยึด abutment หรือว่าเปลี่ยนตัว abutment ได้ แต่ถ้าปัญหาเกิดขึ้นที่ส่วนที่3ของรากฟันเทียมหรือว่าส่วนรากฟันเทียมที่อยู่ในกระดูกเนี่ยค่ะเราอาจจะจำเป็นจะต้องรื้อรากฟันเทียมออกแล้วก็รอการหายของแผลแล้วก็ฝังรากฟันเทียมลงไปใหม่แล้วก็เริ่มกระบวนการขั้นตอนใหม่นะคะอันนี้ก็คือปัญหาที่อาจจะเกิดได้ภายหลังการฝังรากฟันเทียมค่ะโดยสรุปเกี่ยวกับรากฟันเทียมนะคะก็เป็นทางเลือกในการทดแทนฟันที่สูญเสียไปแล้ววิธีหนึ่งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ฟันธรรมชาติของคนเราเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะดูแลแล้วก็ใส่ใจกับมันนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้มีปัญหาถึงจะเข้ามาแก้ไขนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำรากฟันเทียม หรือว่าไม่อยากสูญเสียเงินเยอะเกี่ยวกับการรักษา ฟันนะคะ หมอแนะนำว่าควรจะดูแลสุขภาพช่องปากให้ดีนะคะหมั่นเข้ามาตรวจเช็คสภาพช่องปากโดยการพบทันตแพทย์ทุกๆ 6 เดือนค่ะ